ได้อยู่ได้กินนะลูกหลาน ตามคำสัญญาตามคำเว้าไว้ แต่ว่ามื้อนี้ขอสามโตเด้อ จังได๋ก็
ไปทั้งไทยทั้งลาวเนาะพ่อเนาะ
ว่าสิเอาลาวนี่มันเป็นจังได๋นี่ ตัวไทยมันได้แล้วละ ไทยนี่ น้ำสำราญ กินแล้วให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานเด้ ในวันที่ 25 นี่ละ เลขของรัฐบาลลาว สปป.ลาว ข้ามโขง ไปเที่ยวฝั่งลาวเนี่ย ไปเบิ่งแหน่ว่าเมืองเขาเป็นจังได๋ ปู่ย่าจงบันดาลเลย จับใส่ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีชัยเด้อ ในวันที่ 25 นี่ล่ะ ขอให้แจ้งเป็นจริง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาล ก็จะขอเสี่ยงทายเป็นผู้ ปู่ย่าให้ตัวใดก็ให้แจ้งเป็นจริงในที่นี้เด้อ ปู่ย่าเอ้ย เจ้ากรรมนายเวรก็ดี ขอให้มาอยู่มากินนำกันเด้อ
สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เที่ยวมาสูบยา
เฮ็ดใหม่อยู่
ให้โชคให้ลาภให้ลูกหลาน ขอภาวนาบันดาลให้แจ้งเป็นจริง ผู้มีแก้วตาทิพย์ก็ดี มีฟ้ามีสวรรค์เป็นดลบันดาลให้ รับมือรับเจ้า ให้แจ้งเป็นจริงในมื้อนี้ ลูกหลานมาฮอดมาถึงก็เอา บ่ได้มาขอหยังล่ะ ขอแต่โชค สามตัวตรงๆ สามตัวบน สองตัวล่าง เท่านั้นล่ะ ก็บ่ได้ขอหยังหลายดอก ขอให้ย่าหรือว่าปู่ย่าที่อยู่นี่ก็ดี ให้ลูกให้หลาน
เป็นการขอเพื่อนบ้านในวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเมื่อ
คือไปฝั่งลาวเด้อ มื้ออื่นย่าเอ้ยปู่ไปคิดว่าเป็นเก้าละ
ตัวแรก 3
เก้า เก้า
ตัวแรก 3 ตัวที่ 2 9
เก้าบ่ที่
ชมคลิปนี้ให้จบ
เก้าก็สวยเลยที่
เออ ถ้าเก้าก็สวย
ครับผม
โอ้ แสดงว่ามักอยู่ด้วยนะ
ตัวมันมาเก้าคน
มาเก้าคน บ่นับอาจารย์ไหน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
มาเก้าคน
เก้า
มารอบก่อนน่ะ บอกว่าเจ็ดคน ตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดเลย
บ่ มารอบนี้เป็นเก้า สิเป็นเก้าเก้าบ่ อุ้ย
แต่ผมเบิ่งในต้นไม้
โชค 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 โชค
ผมเห็นเก้าเก้านะ
โชค โชค โชค
ในต้นไม้นั่น เดี๋ยว
เมื่อวานก็ฮ้อง
เสร็จพิธีแอดจะพาไปดูเนาะ แอดเห็นเป็น 99 นะ 99 เลยลองไปหน่อยดูไหม
โชคเด้อ ตายาย
เบิ้ลนะ เมื่อกี้ออกไปหน่อย อะไรนะ หน่วยเฉพาะกิจนี่ 88
เออ ขอโชค
เผื่อจะขึ้นอีกแต้มหนึ่งเป็น 99 เนาะ
เพิ่งบารมี
อย่าเชื่อแอดด้วยเหรอ
ขอให้เจ๋งๆ เด้อ
แล้วแต่ผู้มักเด้อครับคุณผู้ชม
เด้อ อย่าให้กลับไปกลับมาเด้
ฝ่ายทะเบียนพร้อม
ตัวนั้นเลยเด้อ
ฝ่ายทะเบียนพร้อม
ฝ่ายทะเบียน
ยังอยู่
อ่ะ สิเป็นเก้ายังมาลุ้นกัน 39 อะไรเนาะ
สามด้วยกัน
ถ้าให้มาก
อืม
392
มัก
โอ้มันออกดุโพดเว้ยเอา390นะเว้ย
92ก็สิออกดูเถอะเนาะ
เออ
เป็น398
หืมที่ไปหามานี่มันได้ศูนย์นั่นเมื่อกี้อะ
อืมแม่น
มันเป็นศูนย์แล้วกัน
อ่ะรุ่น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 
มารุ่น
รุ่นว่าปากแอดนี่สิแม่นบ่ศูนย์
คนทั้งเบิดเก่าคนมันเป็นเก่าเลยนี่สามเก่าเก่าสาม
99นี่ซื้อห้าน้อยแรงนี่เลยเหรอ
ครับ
6กับ9นะครับทดแทนกันเนาะ
แม่ตะเคียนเมื่อคืน
นี่เป็นรัฐบาลไทยเด้อครับท่านผู้ชม
อ่ะเขียนให้สดๆเลยนะครับ
มันที่นี่
ต่างประเทศนี่392เนาะ
เอาให้จะบะเชงจะบะเชงไปเลย
ไม่เป็นไร
ทำที่คอมัน
ไม่ก็บวกคาดไปเลย
ไปเลยเนาะ
แปดน่ะง่ายๆเออ นั่นละ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รัฐบาลไทย
แม่นครับ
โชคปีใหม่นี่ละตัวนี้ละนี่
ไปขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับท่านผู้ชมพ่อเดือน
เมื่อคืนนี่ตั้งแต่ไปหอดว่าท่านท่าแป้งท่ายังเห็นก่อนเลยสองโต
อืมยังอ่ะพอ
เห็นตัวใด
32ยังวะ
32เลย
เห็น32เลย
ขนาดบ้านท่าแป้งเห็นแล้ว
ท่านนี่ท่ายังเลยนั่นเคว่าที่รูปของใดนั่นที่ท่าของใดคือ
อืม
แต่ที่เล็กเห็นอยู่832
โอ้832เลย
เออตัวนี้
เออ
ตัวนี้มันคล้ายๆว่าเป็นหกแต่ว่าถือกันไว้ได้อตัวนี้เด้อ
ครับครับครับ
683นี่ล่ะตัวเดียวกันนี่ล่ะ
83
คือว่าเห็นในต้นเลยบอกต้นตะเคียนเลย
เออบนเรียบแปลงเลยกี่แม่นั่นว่ายังอยู่บ่อยู่อยู่มั้ง
อืม
ตรงทาแป้งเนาะทา
เออต้องทาแป้งเหมือนเห็นว่าสำคัญเป็นลงคลิปอยู่เมื่อวาน
ครับ832แล้วก็683
683ทำนี่ล่ะ
ให้ซ้ำนี้เอง
ทำนี่
ครับให้ไปตัดเอาเองเนาะหรือว่าจังได
ตัดให้กับคันผมก็83กับ32เท่านั้นดิ
เอาเขียนลงมาเลยสินะ83กับ32
683เนาะ
มันก็ตัวนี้
สองโต้ครับ
แต่ว่าเอาแต่ว่าลดตัวนี้ลงให้นี่มันเคยลดหน้านี่
เลขสอง
เด็กสองมันสิลดแต้มหนึงนี่นะ
ลดให้เป็น 31 อ๋อ
เพราะว่ามันเคยลดแต้มเดียวแต้มเดียวตลอดนะ
ครับ เอาเขียนให้นำตัวหนึ่งสินะ
เขียนอยู่บ่
เขียน32ก่อนอ่ะ
32เนาะ
32 31อ่ะ
เพราะว่า31มันเคยลดนะยัน
โอ้มันเคยลดยาน
ต่อกันเลยนี่31ข้างๆนี่เออ
เออต่อมาอีก31เออให้ FC เห็น
83
เพราะว่ามัน
ก็เลือกซื้อเด้ออย่าซื้อหมดเดี๋ยวสิว่าลายหายอีก
ให้เลือกซื้อเอา
น้ำมันตัวใดก็
อ่า
ก็จะเป็นไปได้
แล้วก็8เท่าไรก็83เนาะ
83 38เท่านั้นตัว
ครับ
นี่ละนี่ละ
86บอก68
ต้นนี้คือรัฐบาลไทยเด้อ
ต้องละครับ
ของถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
ของคนปีใหม่ด้วยนี่
ครับ
นี่ละรับโชคตัวนี้ละนี่
อืม
83 กับ 32 โอ้ หลายหางอยู่เนาะ ยานเอฟซีเป็นไง
โชว์ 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 โชว์
กลับเป็นเลข 6 เสย
บอกเพิ่นนำรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยเนาะ
ของขวัญปีใหม่
รับโชคปีใหม่ นี่แหละเป็นของขวัญปีใหม่ในปี 68 นี่
น่ากลัวว่าจะมา 32
นี่แหละคือ
เขียนไปสองครั้ง
สองครั้ง
เออ ก็บอกให้เพิ่นฮู้แน่เด้อ
เพิ่นให้ย้ำแล้วย้ำอีก
เออ
68 ตัดเลย
นี่ 683
ครับ
ตัวนี้นี่เห็นชัดเจนแฮงเลย บ่ทันได้ทาหยังเลย เห็นก่อนเลย
ครับ
32 นี่ตรงๆ เลย ผมว่า โอ้
ชัดแฮง
ชัดเลยเด้ บ่ทันได้ทาแป้งนี่เด้
ครับ
บัดนี้ โอ้ ว่าจังได๋ บ่ทันได้เฮ็ดหยัง คือบ่ทันได้ไต้ธูปไต้หยังซะ
ครับ
เห็นก่อนเลยนะ
พอมาแล้วฝันดีบ่ล่ะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนผู้ชายเอาเลขมาให้สองคน แต่หมอนั่นนั่น หมอนั่นหมอว่าให้ของเพิ่นก่อน เพิ่นว่า ไอ้อีกคนหนึ่งนั่นว่าถ้าเอา ถ้าให้งวดหลังเพิ่นว่า ไอ้หมอมานำกันนั่น มาสองคน
ครับ
ก็เลยว่าโตพุ่นหรืออยู่นี่ก็บ่ฮู้ เพราะว่าไปเอามันขึ้นไปเอาอยู่พุ่นนำของ
ครับ
หรือว่าปู่อยู่นี่ไปบ่ หรือว่าโตแม่ตะเคียนมาก็บ่ฮู้
ครับ
แล้วเขาว่าจังไดบัดนี้ได้เลข
เขาสิให้งวดหลังนั่นผู้หนึ่งอีก
ครับ
แต่เขาให้เมื่อคืนนี่เพิ่น มันจะเป็นรูปพระเนาะ รูปพระแบบเขาอัดกรอบ อัดกรอบเขาเดมาให้เขาแต่ว่าบ่แม่นเลขนี้เด้
ครับ
โตเพิ่นให้นั่น
ครับ
เพิ่นว่าเบิ่งเอาเลขนี้อยู่ทางหลังพระนั่น
เลข
ผมก็จนได้จับเบิ่งเลขนั้นมัน 614 ที่เพิ่นเอามาให้นั่นเมื่อคืนน่ะ
ครับ
ครับ
ความฝันบ่ใบนี่เพิ่นให้ไป
เด้อ
ปอบิไปกุนชุเจ้าเบียนะในเลขจะออก บึ้นแม่พระไอ้ โอ้
641 ครับท่านผู้ชม
614
614
เลขสามตัว 614
ครับ
เลขของพระ
ไผ
ตัวนี้ความฝันเด้อเหรอเด้อ
เออ ผู้ใดมักความฝันก็เอาความฝัน
ไผมักความฝันเอาความฝัน
กระดาษด้วยค่ะ
ครับ
ที่เขียนอีดาโพดที่เพิ่นเขียน
เออ มันจะเยอะเกิน
มันเยอะ
เกิน อ่ะ สุดท้ายนี่
เนาะ
เอาถือว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่
ของขวัญแล้วนี่เนาะ เออ ยังเดี๋ยวก็ขอ
ขออวยพรให้เอฟซี
ขอขอบคุณเนาะ บ่าวคนสุรินทร์ทีวี เพชรพารวย หรือว่าหลายๆ ช่องเนาะ ผมก็จำได้ในบ่าวที่
ครับ
ก็ที่ได้มามื้อนี้หลายช่องอยู่ดอก
ครับ
หกช่อง
หกช่อง มาตาม ครับผม
แนวทางให้เอฟซีของขวัญปีใหม่
ครับ
จังได๋ก็
ความเชื่ออุกรันครับ
ให้ได้รับโชครับชัยในปีใหม่นี้เด้อ ปี 68 นี่
ครับ
ครับ
ก็ขอถือว่าเป็นของขวัญให้
ครับ
จังได๋ก็ให้เอฟซีทุกท่านทุกคนเพิ่นได้รับโชครับชัยในวันที่ 2 มกราคม 2568 นี่แหละ
ครับ
เออ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในวาระดิถีปีใหม่นี่เนาะ
ครับ
ให้เพิ่นได้แต่สิ่งดีๆ เข้ามา
สาธุ
ขอให้ธุรกิจการงาน
บอกเพิ่นเอาไปรวยกัน
เออ ปีใหม่ รวยๆ เด้อนี่เด้อ นี่ล่ะ
รวยรวยรวย
นี่ล่ะเป็นของขวัญปีใหม่แท้ละบัดนี้
ครับ
นี่ล่ะรับโชคปีใหม่ มีตัวนี้ล่ะ
อยู่แล้ว ครับผม คิงนิ่ง
อยู่คิงนิ่ง บ่ต้องไปหยังแล้ว
ครับ อยู่แท้ๆ
เด้อ อยู่แท้
เอาไปรวยปีใหม่ เอาไปรวย สาธุ สาธุ สาธุ
เฮงเฮงเฮง
มันๆ ปังๆ เด้อ